สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมาค้นเอาเสื้อกันหนาวออกมาได้จ้ะหนาว เริ่มหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ เริ่มหนาวแล้ว ค้นเสื้อกันหนาวออกมา หนาวนะจ้ะเนาะ นี่ฝนตกเทิงฝนตกเทิงหมอกลงนะจ้ะเนาะ ฝนตกเทิงหมอกลงนะจ๊ะเนาะพู้นน่ะบรรยากาศข้างนอกนะจ๊ะเนาะฟ้ามืดเมื่อคืนก็ตกมีฝนตกปล่อยๆนะจ๊ะเนาะเสื้อกันหนาวซักไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะซักไว้เรียบร้อยแล้ว พอดีเสื้อทำงานของสามีนะจ๊ะสิเอาเสื้อทำงานพะนะมึงเนาะเสื้อกันหนาวแต่ละตัว <laughs> อุ่นดีเด้จ้ะอุ่นคักขนาดนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็สิมาเว้าเรื่องมื้อนี้เว้าไปนำค้นเสื้อกันหนาวไปนำนะจ๊ะเนาะว่าจะได้สิเอาบ่เอาสิมาเว้าเรื่องชีวิตอยู่หม้องต่างจังหวัดเนาะจ้ะอยู่นี่อยู่จังหวัดลีแซนะจ๊ะจังหวัดลีแซอันนี้เป็นเสื้อร่มเสื้อร่มบ่ใส่บ่ใส่เสื้อร่มบ่ใส่มื้อใดหนาวหน่อยๆไคอยู่สิมาเว้าเรื่องอยู่นี่เนาะจ้ะช่วงไบรำเนาะจ้ะเพิ่นประเพณีเพิ่นนะจ้ะไบรำก็สิประมาณเดือนสิมีเดือนมีนามีนาถือศีลอดนะจ๊ะเนาะถือศีลอดช่วงมีนามีนาหรือเมษานี่แหละจ้ะช่วงนี้แต่ว่าปีที่แล้วนี่เดือนเมษาเนาะจ้ะเนาะปีที่แล้วเดือนเมษาเดือนเมษาอันเพิ่นถือศีลอดเดือนหนึ่งเด้จ้ะอยู่นี่ที่ผ่านมาปีที่แล้วเดือนเมษาหรือว่าปีนี้แหละจ้ะเดือนเมษาเดือนเมษาปีนี้เป็นเดือนเมษาแล้วแต่มันสิไปตกรอบไหมจ้ะเขาเจ้าก็สิถือประมาณมีนาเท่าใดเนาะ จำบ่ได้ ประมาณช่วง 30 มีนานี่แหละจ้ะ 30 มีนาไปฮอด 30 เมษาจั่งซี้แหมจ้ะ ไปฮอด 30 เมษาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิถือศีลอด ศีลอดนี่เดือนหนึ่งเต็มๆ เลยเด้จ้ะ 30 มื้อ 30 มื้อนี่ ยามมื้อเว็นนี่ จาก 6 โมงเช้า จาก 6 โมงเช้า เพิ่นสิบ่กินหยังเลย เพิ่นสิกินก่อน 6 โมงเช้านะจ้ะ ตี 5 นี่ ตี 5 นี่สิเริ่มออกมากินแล้วเด้จ้ะ ตี 5 นี่สิพากันเตรียมอาหาร เตรียมอาหารแต่ตี 4 เตรียมอาหารแต่ตี 4 ตี 4 ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าหัวเช้าเนาะ เช้าตรู่เนาะจ้ะ ตี 4 เฮาก็เตรียมอาหารไว้ เตรียมอาหารไว้ พอเตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว อัลเลาะห์เพิ่นก็สิมีเสียงมา เสียงสวดมาเนี่ย เฮาสิกินบ่ได้แล้วเด้จ้ะ ถ้ามีเสียงอัลเลาะห์สิประมาณ 6 โมง เขาสิมีกำหนดเวลา อยู่จังหวัดใด อยู่อิสตันบูลก็สิเวลาประมาณตี 5 ครึ่ง ตี 5 ครึ่งนี่คือเฮา ก่อนสิฮอดตี 5 ครึ่งนี่ เฮาต้องกินซะก่อนเด้จ้ะ ถ้าฮอดตี 5 ครึ่ง ถ้าได้ยินเสียงเพิ่นสวดแล้วนี่ จะกินบ่ได้ เฮาสิกินก่อนตี 5 ครึ่งเนาะจ้ะเนาะ พอกินก่อนตี 5 ครึ่งแล้วก็กินให้อิ่มเนาะจ้ะเนาะ ตามที่เห็นสามีเพิ่นเฮ็ด กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม กินข้าวกินน้ำให้อิ่มแล้วก็ ทีนี้ก็ ยามมื้อเว็นนี่สิบ่กินเด้จ้ะ ยามมื้อเว็นนี่สิบ่กิน พอกินอิ่มแล้ว ยามมื้อเว็นสิบ่กิน จากเบิ่งดูตี 5 ครึ่ง เบิดมื้อจ้ะ เบิดมื้อ ไปฮอด 5 โมงแลง 5 โมงแลงอีก เพิ่นก็สิมีกำหนดเวลา บัดนี้พอยามมื้อแลงต้องได้ยินเสียงสวดก่อนจั่งสิกินเด้จ้ะบัดนี้ ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงต้องได้ยินเสียงสวดก่อน ตี 5 ครึ่งจั่งซี้ อัลเลาะห์ จั่งซี้ อัลเลาะห์ ก็คือพอสวดแล้วแล้วก็ เฮาก็กินได้แหมจ้ะ เฮาก็สิเตรียมอาหาร เตรียมอาหารไว้ ช่วง 4 โมงแลงก็สิเตรียมอาหารไว้ เตรียมอาหารไว้แล้วก็ พอได้ยินเสียงสวดแล้ว เฮาก็ นั่นแหละ รับประทานอาหารได้เนาะจ้ะเนาะ บาดทีนี้ก็สิเป็นจั่งซี้จนว่าฮอดเดือนหนึ่งจ้ะ ยามมื้อเช้าก็สิกินก่อนสวด กินอาหารก่อนสวด ยามมื้อแลงสวดแล้วจั่งกิน นี่ล่ะจ้ะ สวดแล้วจั่งกินยามมื้อแลง พอกินแล้วก็นอน ยามมื้อคืนก็ลุกมากินได้เด้จ้ะ ช่วง เพราะว่าเฮาสิกินหลัง 6 โมงแลงเนาะ 6 โมงแลงนี่คือกิน 6 โมงแลงไปฮอด ก่อนสิถึงตี 5 ครึ่งนี่ คือภายในกลางคืนนี่กินได้นะจ๊ะ จากตี 5 ครึ่งไปฮอด 5 โมงแลง ตี 5 ครึ่งยามมื้อเช้าไปฮอด 5 โมงแลงนี่คือกินบ่ได้ เดือนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มาถึงมาอดกับสามีได้ 2 มื้อจ้ะ บ่ไหว สิเป็นลม เฮาบ่ชิน แต่ว่าปีนี้นี่ คิดว่าสิอดให้มันได้เดือนหนึ่ง สิถือศีลอดให้มันได้เดือนหนึ่ง เบิ่งมันสิได้ พยายาม เพราะว่าเฮาสิได้รู้ว่าสภาพร่างกายเฮาสิเป็นจั่งใด เฮาสิรู้เลยว่าเฮาสิมีโรคภัยไข้เจ็บบ่ ช่วงถือศีลอดเนาะจ้ะเนาะ ได้ยินสามีเพิ่นบอกจั่งซั้น ว่าจ้ะเนาะ โอ้ อดได้ 2 มื้อ ประมาณ 4 โมงแลงเนาะจ้ะ ฮอด 4 โมงแลง โอ้ย อยากหิว เฮาบ่เคยเนาะจ้ะเนาะ หิว เหลืออีกชั่วโมงครึ่งเนาะจ้ะเนาะ สิฮอด 5 โมงแลงครึ่ง 5 โมงแลงครึ่ง เฮาก็คือว่าก็กินได้เนาะจ้ะ ยามมื้อแลง คิดเบิ่ง แต่ยามมื้อเช้าตี 5 จนว่าฮอด 5 โมงแลงเนาะจ้ะ 12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงเนาะจ้ะ ถือศีลอดอยู่นี่ มันสิเป็นประเพณีเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้พอถือศีลอดแล้วแล้ว ถือศีลอดแล้วแล้ว มันก็สิมี ว่าถือศีลอดแล้วแล้ว ก็สิมีช่วงหยุดไบรำเด้จ้ะ บัดนี้อีก ต่อกัน ประมาณพฤษภา มิถุนา ประมาณเดือนมิถุนาบ่จ้ะ ถ้าจื่อบ่ผิด มิถุนาหรือพฤษภา มิถุนาจ้ะ ประมาณเดือนมิถุนา วันที่ 15 เดือนพฤษภานี่ ช่วงกลางๆ เดือนนี่ เพิ่นสิซื้องัว ซื้อแพะ ซื้อหยังมาไว้เนาะจ้ะ มาไว้ถ้าเชือดถ้าฆ่า ช่วงไบรำครั้งที่สอง พอถือศีลอดเรียบจบแล้วแล้วก็สิพัก พักประมาณเดือนหนึ่ง ก็สิมีช่วงวันหยุดอีก วันหยุดอีก 15 มื้อ ประมาณ 15 มื้อเนาะจ้ะ วันหยุด เพิ่นก็สิกลับบ้านต่างจังหวัด บัดนี้พอมาจังหวัดรีแซนะจ๊ะ บ้านของสามีเนาะ พอมาบ้านของสามีก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นฆ่างัวฆ่าแพะ เขาเจ้าสิกินแบบเชือดเลยเด้จ้ะ ถ้าบ่เชือด ถ้าบ่ฆ่าสดๆ นี่เขาเจ้าสิบ่กินเนาะ อยู่นี่ มุสลิม อิสลาม บ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาหน้าเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ ถ้าฆ่าจั่งซี้เฮาต้องไปซื้อกินเด้จ้ะ อยู่นี่บ่ได้ซื้อจ้ะ เขาเจ้าก็สิ ผู้ที่เพิ่นรวยๆ เนาะ ฐานะดีๆ แหน่ หรือบางคนก็เขาเจ้าก็สิหุ้นกันสี่ห้าเจ้าจั่งซี้เนาะจ้ะ หุ้นกันไปซื้องัวซื้อแพะมา แต่ว่าส่วนมากอยู่จังหวัดสามีนี่ บ่ค่อยเห็นฆ่าแพะฆ่าแกะจ้ะ เห็นฆ่างัว ฆ่างัวเป็นเครือญาติเฮาจั่งซี้ ลุงป้าน้าอา บ้านใกล้ชิดติดกัน เพิ่นก็สิเอาเนื้อมาให้เฮาแหมจ้ะ ฆ่าแล้วเพิ่นก็สิแจกเนื้อ เจ้าโคตรเหง้าศักราช เจ้ามีจักคน นามสกุลเจ้ามีจักคน เอามาแจกเบิด เพิ่นสิเช็ครายชื่อไว้ พอฮอดมื้อเนาะ ฮอดมื้อเพิ่นแจกเนี่ย เพิ่นก็สิมาเคาะประตูบ้าน ป๊อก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  มาผู้ละ 4 โล 5 โลจ้ะ เนื้องัวเนาะ ป๊าด บางคนก็ 2 โล อย่างต่ำก็โลหนึ่งจ้ะ ผู้ที่เอามาให้ มีหลายเจ้าเด้จ้ะ มีลูกมีหลาน ลุงป้าน้าอาเนาะจ้ะ พี่ชายพ่อ น้องชายพ่อ พี่สาวแม่ พี่สาวแม่ น้องสาวแม่เนาะจ้ะ เครือญาติเนาะจ้ะ มาแจก มาเคาะประตูบ้านเฮา เคาะประตูบ้านเฮาแล้วก็มาแจก มาแจกเฮานะจ้ะ เคาะประตูบ้านเฮาแล้วก็มาแจกเฮา มาแจกเฮา บัดทีนี้ก็ พอมาแจกแล้วแล้วก็ ผู้อื่นก็มาอีกเด้จ้ะ บ่แม่นมีเจ้าเดียว มีหลายเจ้า ผู้อื่นก็มาอีก มีหลายเจ้า แจก มีเจ้า ถ้าเป็นเครือญาติติดๆ กันสนิทแหน่ก็สิ ประมาณผู้ละ 4 โล 5 โล จะเอามา ให้ว่าตู้เย็นนี่ช่วงนั้นน่ะ บ่ต้องซื้อหยัง บ่ต้องซื้อหยังมาใส่ ถ้าแช่เนื้ออย่างเดียวจ้ะ ห้วย ถ้าแม่นซื้อเป็นเงินนะจ้ะ ก็สิประมาณ โอ้ย 15,000 16,000 บ่อยู่นะจ้ะเนาะ ปีนี้ก็สิคือกันนี่ จักหน่อยนี่ หลังจากเดือนเมษานี่ เมษา พฤษภา มิถุนานี่ หลังจากถือศีลอดแล้วนี่ ก็สิเป็นช่วงฤดูกาล ฤดูกาลไบรำ ฆ่างัว ฆ่างัวเนาะจ้ะ เขาเจ้าฆ่างัว ฆ่างัวแจกกัน แล้วก็ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ โอ้ยจ้ะ เที่ยวบ่หวาดบ่ไหว หยุดงานเนาะจ้ะ หยุดงานเป็น 10 มื้อเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องหยุด หยุดเบิดเด้จ้ะ หยุด ขับรถ กิจการรถบรรทุก กิจการทุกอย่าง โน่นนั่นนี่ บ่ปิดแต่ร้านอาหารจ้ะ ร้านอาหารน่ะเปิด เพราะว่าคนเฮามันต้องกินเด้เนาะ เปิดนะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะ กินอยู่สองคนเนาะ มันบ่หลายคน ปีที่ผ่านมาน่ะ ไบรำที่ผ่านมาน่ะนะจ๊ะ เดือนมิถุนา กินอยู่ 3 เดือนเนาะจ้ะ เนื้อ ป๊าด ทอดก็แล้ว ต้มก็แล้ว ผัดก็แล้ว <laughs> เฮ็ดกินทุกอย่างทุกแนว ให้ว่าเมนูเนื้อนี่ โอ้ย แต่มื้อใดเบื่อก็กินไข่ เว้นไป 2-3 มื้อ ก็มากินเนื้ออีก มันก็ต้องกินนะจ๊ะ เขาเจ้าเอาไว้ในช่องฟรีซตู้เย็นนี่ สิปรับให้มันเย็นนะจ๊ะ โอ้ กินอยู่ 3 เดือนพี่น้อง บ่ได้ซื้อเนื้อ ปีนี้สิเฮ็ดเนื้อแดดเดียวไว้ เบิ่งมันสิมีแดดบ่บุ บ่มีแดด บ่มีแดดก็อีกละ แต่บ่มีแดดก็สิ คิดว่าสิเอือบไว้ เอือบแช่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็จั่งค่อยเอาออกมาทอดเนาะจ้ะ เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด ว่าสิเฮ็ดส้มเนื้อ ว่าสิเฮ็ดส้มเนื้อไว้ แต่ว่าสามีจักสิกินบ่กิน แต่ก็ต้องกินจ้ะ เฮ็ดแล้วก็เอามาทอดจั่งซี้แหมจ้ะ เฮ็ดส้มเนื้อ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินดิบนะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ มันก็ดีอย่างหนึ่ง บ้านเฮานี่ถ้าซื้อก็สิเงินประมาณเกือบ 20,000 ล่ะจ้ะ 15,000 16,000 โอ้ บ่แม่นน้อยๆ เนาะ เนื้อโลละ 350 เนาะ เนื้อโลละ 350 เอามาให้ คิดเบิ่ง ผู้ละ 2 โล 3 โล ผู้ละ 4 โล 5 โลเนาะ โอ้ย ก็บ่แม่นสิแบบเอาเนื้อมาให้แล้วแล้วเด้จ้ะ เอาเนื้อมาให้แล้วเพิ่นก็เชิญไปกินข้าวอยู่เฮือนเพิ่นอีก จนว่าครบบ้านญาติเนาะจ้ะ บ้านญาติมี 10 บ้านก็ มื้อนี้ไปบ้านผู้นี้ มื้อนี้ไปบ้านผู้นี้ มื้อนี้ไปบ้านผู้นี้นะจ้ะ ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ ประเพณีเพิ่น บ่ได้ซื้อนะจ้ะเนาะ นั่นจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังแค่นี้เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่จ้ะ ให้ครบ 1,000 ไวๆ แหน่จ้ะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มากดหัวใจให้เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ ถ้าอยากฟังเรื่องอิหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้า เดี๋ยวสิมาตอบ มาเฮ็ดคลิปตอบเด้อจ้าเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า